วันนี้ก็รอบชิงชนะเลิศครับ
ผู้เล่นสำรองใช่ไหมเนี่ย
โรงเรียนวัดลุ่มครับ
คนละทีมโอเค
พบกับ
สนุกแน่ครับผมคู่นี้
โรงเรียนวัดสักครับ
รักใครชอบใครเชียร์กันเอาเอง โอเค
ต้องขออภัยครับโรงเรียนวัดตึกครับ
ศึกชิงศักดิ์ศรีครับผม
ครับพบกันในสนามครับนักกีฬาตรงเคารพ
เพื่อ รับ gift voucher ใบที่3เข้าสู่
สัมผัสมือเลยครับ
การแข่งขัน
ครับก็มาพบกับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
วัดตึก มาในสีเสื้อ
ฟุตซอลหญิงครับ
สีน้ำฟ้า
ระดับประถมศึกษา
วัดลุ่มน้ำเขียว
โรงเรียนวัดตึกครับ
เอา แล้วเซตบอลกันไปก่อนวัดตึก
มาในชุด สีดำฟ้า
มาแล้วผมผู้เล่นหมายเลข6ถึงบอลมาด้านกลาง
ครับพบกับ
เซตบอลง่ายๆหมายเลข
วัดลุ่มครับ วันนี้มาในชุดสีเขียว
9แทงเข้ามาตรงกลาง
ลายขวาง
สลับไม้มองเพื่อนไม่เจอใคร
ตามยาวขาวครับ
ไอ้ก้าวออกไป <laughs> อ้าวปิดมาแล้วโอ้โหแล้วไม่ดีมาแล้วปิดมาแล้วมา ไม่มีใคร โอ้ แล้วโยนย้อยมาลูกนี้พักเท้าลงมาได้แต่ขวา เทคออกมายังไม่ผ่านโอ้ โมเมซาร่าพยากรณ์มาให้น้องเกลเกลเล่นปิดมาไม่ดีแล้วเรื่องนี้ยังหลุดสองมาแล้วและจังหวะนี้ยังไม่ดีแล้วก็บอลลั่นและจะเป็นฝ่ายสวนกลับของทางโมเมซาร่าถึงมาแล้วบิดแล้วทะแยงซ้ายไม่ผ่านต้องยิงเองแล้วใส่ขวา ใส่ อยู่ไหนเอ่ยโอ้ย ทะแยงมาให้กับซาร่าแงมองเพื่อนเปิดมาตรงกลางที่สายป่าน มาการภู บิดมาทางขวา แล้วก็ยังแข็งว่ายังไงโอ้โหด้วยความเป็นห่วงเพื่อนหันไปดู ไปหมดเอ้าแล้วจังหวะนี้จับหลบโอ้ยเกือบไปหน้าประตูบีบแล้วโอ้โห แล้วจังหวะนี้ ขยับออกมายังไม่ดีพอแล้วบิดมาแล้ว นั่นแหละไม่ผ่านยังไม่ผ่าน แล้วเล่นไวจังหวะนี้บิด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 โอ้โหไปได้แล้วเข้าไปแล้วเกลยกเกลเรียบร้อยโอ้โห แล้วยังไม่ออกตัดเข้ามาเฟฟโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แล้วเกลบีบแล้วน้องเกลกลับมาเล่นผู้เล่นเก้า ออก โมเมซาร่า จะเป็นฝ่ายเช็คอินเข้ามายกมาที่สายปาน เลยผม ตอนนี้ บอลยังอยู่ทางด้านฝ่ายโรงเรียนวัดตึกออกบอลมาผู้เล่นหมายเลข6เซตออกมาให้กับผู้เล่นหมายเลข7และตัวนี้ตัวดีเหลือเกินแต่ยังไม่ผ่านแล้วโมฮัมเหม็ดซาร่าฉกบอลได้แล้วก็เกมมีความแข็งแล้วบิดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหบอลมันลั่นแล้วหมายเลข7จะสวนโอ้โหไม่ทัน เล่นง่ายๆกับน้องเกลเกลเล่นให้กับซาร่าเล่นกับเกลแล้วไม่ดีเฮ้ยแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยโอ้โหมาเล่นหน้าประตู โอ้ย ไม่เป็นไรลูก ยังมีเวลาเอาใหม่ได้โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิคนิดเดียวครับผมไปเล่นบอลหน้าประตูโอ้โห โอ้โห เอาแล้วขึ้นนำแล้วครับผมทางเลยแล้วตึกแล้วมาแล้วจะตีไข่แตกแล้วมาแล้วสายปานปาดมาให้การภูไม่ดีพอ ได้เยอะเลย เอ้าจังหวะนี้ ใครดีใครได้ ใครดีใครได้โอ้โห วันลุกช่องมาเดี๋ยวพักอกแล้วก็ นิดเดียวแล้วจังหวะนี้วัดตึกเชียงใหม่สวนขึ้นมายังติดที่โมเมซาร่าเกลปาดมาสายปานแล้วก็ สายปานสายปาน โอ้โห เอาเล่นกันต่อเฮ้ยอย่าวางหน้าประตูซ้ายขวา แล้วก็ เขี่ยบอลออกมาเฮ้ยยังไงยังต้องมีความไว เฉยเลยเอา เล่นกันต่อ การภูเก็บบอลได้แล้วโอ้โห โชว์บอลมาอย่างสวยแล้วหลุดด้วยแล้วจังหวะนี้หลุดสองแทงออกมาเลย ต้องดูแล้วต้องแลกแล้ว จังหวะนี้สายปานกับเบอร์ 6บอลยังอยู่ที่วัดตึกและยังไงเอา เดินต้องสู้แล้ว จังหวะนี้เบียดกัน สวยเซฟ เกี่ยวมาตรงกลาง ยังไม่ออกเล่นต่อ บอลยังอยู่ที่วัดตึก ผู้เล่นหมายเลข6ปิดซ้ายปิดขวา แล้วจ่ายให้เบอร์ 7ทะแยงมาโอ้โห ไม่ดีครับผมเล่นไม่ได้ลูกนี้โอ้โหนิดเดียว โมเมซาร่าตั้งเกมกันมาใหม่มองเพื่อนแล้วทะแยงไปทางด้านขวา สัตว์เอ้ยหลอกสวยแล้วก็เอ้ยส่งผิดมาอีกแล้ว แล้วจังหวะนี้ โอ้โหกัปตันทีมโต้ไม่แก้ไขแล้วก็โอ้โห อยู่ไหนวะบอล <laughs> เอ้า บอลมันแรกครับผมจังหวะนี้ เตะออกข้างได้สุดยอดมาก เล่นต่อลูกจังหวะนี้ยัดเข้ามา ข้างประตู ไม่เข้า โอเค กระเป๋าสตางค์ท่านใดหายสามารถมารับได้ที่โต๊ะกับหมีแพนด้าหลินปิงกะหลิงหุย ของใครมารับได้ อ่ะสู่ในเกมแข่งขันต่อแล้วจังหวะนี้ ยังไงเซฟครับผม ของทางวัดตึกใช่ไหมใช่เด็ก โอ้โหสกอร์ยังอยู่ที่โรงเรียนวัดตึกครับผมขึ้นนำโรงเรียนวัดลุ่ม1-0แล้วสายบ้านมาโอ้โหต้องเดินแล้วลูกจังหวะนี้บีบแล้ว ช็อตไปดื้อๆเลยโอ้โหแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ฟังบอลสวยโอ้โห ลุย โยนยาวๆมาแล้วหลุดมาที่สายปักแล้วจังหวะนี้มาแล้วโอ้ย นิดเดียวอีกตั้ง8 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีน้ำปลาเล็ก <laughs> เอาจังหวะนี้ ลุยต่อวัดตึกบิดมาที่ผู้เล่นหมายเลข10แล้วก็ใส่ขวาเฮ้ยเรียบร้อยเลย คมชิบเป่งเลยโอ้โห คมกิ๊บกิ๊บกิ๊บเอาวะเฮ้ย2-0ต้องเอาแล้วเพื่อเปลี่ยนเกมมาแล้วเกลลงมาแล้วแล้วยิงไกลเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห เกือบไป เอาเว้ย แลกแล้วไม่มีอะไรจะเสีย ต้องแลกแล้วจังหวะนี้เบรกขึ้นมาแล้วก็ใส่ขวาโอ้โหใส่ขวาของผมเฮ้ย เอาเว้ยโยนมาให้ผู้เล่นแต่ยังไม่ผ่านโมเมนต์ซาร่าเก็บบอลลงได้แล้วจังหวะนี้ไฟปาดบิด โอ้โหแต่บอลมันหลุดเท้าแล้วก็โอ้โหนิดเดียวแล้วมี skill แล้วหลุดออกมาภาษาประตูต้องเล่นแล้วจังหวะนี้เซฟแน่ แล้วลูกนี้สายป่านมีพื้นที่แล้วแกวิ่งแล้วมาแล้วต้องเอาแล้วจังหวะนี้ใส่ขวาเฮ้ย นิดเดียวยังบุกแหลกแต่ว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบโดนยิงนำไปก่อน2 เม็ด แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดตึกออกบอลด้านซ้ายไม่ดีพอ วัดลุ่มในฝ่ายเช็คอินเข้ามาลูกนี้สมาธิอยู่ที่ไหนเทคนิคอยู่ที่นั่นตั้งสมาธิให้ได้แล้วก็ มองแล้วทะแยงออกมาสวยไม่ผ่าน เบิร์ดอีกทีขอบพระคุณครับผมเอาลุยต่อ จังหวะนี้วัดตึกเปิดบอลมาเอาแล้วสวยดีจังเลยและจังหวะนี้หมายเลข10มีพื้นที่แล้วก็โอ้โห เลยเอาแล้ว มาอีกแล้วเอาแล้วจังหวะนี้สายปานดีโอ้ย ดีดีดีเอาดีทั้งคู่ เก็บบอลลงนี่ได้ข้างตัวแล้วก็จังหวะนี้พลิกบอลแล้วบอลอยู่ไหน บอลยังกลับมาอยู่ที่วัดตึกและสวนและยังไม่ผ่านเวอร์เลซาร่ามาแล้วก็ผูกเก็บบอลได้โอ้โหนี่มีความแข็งอยู่ครับผม เก่งทั้งคู่และจังหวะนี้เล่นสั้นและยังไงแทงแล้วทะแยงโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้ใส่ ไส้แล้วก็ใส่ข้าง เอาแล้วจังหวะนี้โค้ชสั่งบีบแล้วต้องเดินแล้ว บีบแหลกแล้วเอ้าจังหวะนี้เล่นหน้าประตู ยังไง ยังไง บอลนี้อยู่หน้าประตูยังไงเราใช้บอลออกมา พลิกออกบอลมาไม่ดีครับผมมันลุ่มเล่นต้องปิดแล้วไปแล้วโอ้โห ไม่มีใครหรือเปล่า ใส่ขวาเรียบ ผมแลกอาชีพลูกละ500 บาทครับผมทางโรงเรียนวัดลุ่ม ยิงเข้ารับเลย100 บาท หักให้กรรมการไฟขวาฉลับออกเตะมุม เปิดมาโค้งๆบอลยังไม่ผ่านทางโรงเรียนวัดสักออกว่า อ้าวน้องเกล ลูกนี้เอาเล่นกันยังไงถอยนิดนึงเพื่อนเล่นไม่ได้อ้าวแล้วดีเลยจังหวะนี้ไปขวาเฮ้ย เอาเข้ามาโยนมาย้อยๆแล้วก็ใส่ขวาเฮ้ย โอ้ หยอดหยอดย้อยๆมาแก้วตัดบอลได้วัดตึกยังตัดบอลได้แล้วก็วันทูทีเจอกันอีกแล้วและจังหวะนี้จะปิดไปยังไม่ผ่านสายป่าน และจังหวะนี้เกลมีพื้นที่แทงให้การภู ใบบอลเอาแล้วยังไม่ออกใบบอลกลับมาดีแล้วก็ใส่ขวาเลยโอ้ย วัดตึกครับผมอากาศมันร้อนแล้วด้วยเอาลุยต่อ เซตมาง่ายๆผมโอ้โห โคตรกล้าเล่นเลยหน้าประตูเอาแล้วเอาแล้ว ดีไหมเอายังไม่ดีและจังหวะนี้ วัดตึกยังได้บอลแล้วแล้วก็โมเมดซาร่าได้บอลมาใส่บอลเรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะ โอ้ ลูกนี้ออกบอลมาไม่ดีครับผมมาและน้องเกลยังกลับมาได้แล้วก็แทงมาให้สายป่านหน้าประตูอีกแล้ว ไม่ทันโอ้มาตรงกลางเป็นลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟ มาแล้วโอ้โห ยังไข่ไม่แตกครับผม แล้วก็ ใกล้แล้วอยู่ที่มือผมแล้ว จังหวะนี้บอลอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล my friend แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับผม โอ้ย นิดเดียวลูก เป็นฝ่าย
ตรงเคารพ
สัมผัสมือกันลูกไม่เป็นไรขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับผมโอ้โห สู้สมศักดิ์ศรีครับผมคู่นี้ สุดจริงๆครับผมโอ้ ดีแล้วแต่ฝั่งตรงข้ามเขาดีกว่าก็ชื่นชมทั้งสองฝ่ายครับผมยังมีโอกาส ลึกแน่นอนสองทีมนี้ลึกแน่นอน โอเคโอเค
คู่ต่อไปนะครับวัดสนาม